ล่อนไปแล้ว อ๋อแล้วอยู่ไอ้นี่ด้วย
Action แบบนี้ปลาก็ชอบนะเนี่ย ก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ นี่ ไซส์สวยๆ
อืม ใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ไซส์ โบก้าเลยนะ เลยเลข2อ้วนมาก
สายสลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับหนูเล็กอาร์มันโดเช่นเคยค่ะ วันนี้เล็กมาตะลุยหมายที่300ยอดนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงหมายกันแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เล็กจะพาเจ้าคอปเตอร์นะคะ วันนี้เล็กใช้เป็นคอปเตอร์นะคะ สำหรับหมายที่นี่ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคอปเตอร์ จะพาเรามารวยปลาไหมวันนี้นะคะ แล้วก็คันที่เล็กใช้วันนี้นะคะ เป็นคันครบรอบ 10 ปีของอาร์มันโดนะคะ ซึ่งมีขายอยู่แค่จำนวน 400 คันในโลก ตัวนี้เป็นไกด์ฟูจิด้วยนะคะ คือ สวยๆเลย เป็นคันมาเฟียนะคะ ครบรอบ 10 ปีของอาร์มันโดนะคะ ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะ ราคา 2,800 บาทนะคะ ส่วนเหยื่อเราก็ ราคา 90 บาทเท่านั้น ลอกเช่นเคยค่ะแอร์เกียร์สไปรัล นี่ชุดนี้ วันนี้เล็กใช้เป็นชุดนี้นะคะ โอเคค่ะ เราถึงหมายแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันว่าเจ้าคอปเตอร์จะหมานแค่ไหน ไปลุยกัน
ถ้าไม่ใช่แม่ไม่รับแน่นอน ถ้าแม่โทรหาต้องมีเรื่องด่วนแน่นอน เมื่อก่อนนี่ผม บล็อกเฟซแม่เลยนะ โอ้ ห่างไปแล้ว
ยังเล่นอยู่
กัดตั้งหลายทีนะแต่ตัวมันเล็ก มันก็เอาจริงนั่นแหละ
ได้
ไซส์ไม่กล้าวัดแรงเลยอะ
ไปลอยไม้ฮะ
ไซส์แบบไซส์ไม่กล้าแบบ กระชากแรงอะนะ ดูดิคอปเตอร์ ไซส์แค่นี้ก็เต็มปากส่งนิดนึงวัดเบาๆพอ เดี๋ยวปากฉีกแล้วเบิดเถิดเทิงอีกเพราะว่าเราใช้ตัว limited ด้วยนะ คอปเตอร์ body โยกๆโบกเรียกปลา หมุนช้าๆเอา
ปลานี่
มันจะไม่ได้
ก็วันนั้นเราลองกันแล้ว
ไม่วันนั้นเราหมุนเร็ว
อ๋อ แล้วเราอยู่ไอ้นี่ด้วยที่สูง
ติดอย่างดี ได้อยู่
อันนี้คือเล็กใช้แบบ หางไม่มีนะคะ หมุนช้าๆกอช้าๆใบหลิวก็จะทำงานเป็นคลื่นเจ๊ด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 มานะอันนี้เล็กไม่ได้ใส่หางเลยนะตัวคอปเตอร์อะไม่ได้ใส่หางมันก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าเราต้องหมุนช้าๆหน่อยคุม action ใบหลิวมันนิดนึงนะคะ เรียบร้อยดิ คอปเตอร์ body โยกๆโบกเรียกปลา เดี๋ยวเราจะลองใช้แบบไม่มีหางดูอีกสักตัวนะคะ หมุนช้าๆหมุนช้าๆคุมให้ใบหลิวมันทำงาน ตีหมุนแบบนี้มานะคะ ไปลุยกันอีกตัวหนึ่ง
ตอดอีกแล้ว นี่ อยู่ครับ ตอดน้อยเดียวเองนะ
โอ้โห
ไปดีเลยตอดนิดเดียว
action แบบนี้ปลาก็ชอบนะเนี่ยติดใจซะแล้ว มีหางก็กินดีไม่มีหางกินดีกว่าไปอีก <laughs> ดูไซส์ดิ
ตอดเป็นตัวเล็กเลยครับ
ตอดเหมือนตัวเล็กใช่เหมือนมันแบบดูดๆนะ
ตัวนี้ก็ตัวเล็ก ดูดปุ๊บเลย
นี่ พอดีเมื่อกี้กัดแล้วหางมันหลุดนะเล็กก็เลยแบบใช้แบบนี้เลยกอช้าๆนะคะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน action มันก็จะทำงานหมุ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 นไปก็ซื้อไป90 บาทไม่ต้องกลัวทิ้งนะคะถ้าเกิดหางมันหลุดแล้วอะแล้วก็มีหางให้อันนึงถ้าใครยังไม่อยากใส่หางก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ นี่ ไซส์สวยๆ โอ้ ไซส์สวยๆนะ กัดกระชากเลย โอ้ยลื่นลื่นลื่น ดูไซส์ดิ ผลงานเป็นที่ประจักษ์คอปเตอร์ body โยกโบกเรียกปลา โอ้โหลงหัวปลาพอดี
อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ย้ายคุดนะครับย้ายคุด คุณไหม ย้ายคุด
สถานมือเลยอะ โอ้ไซส์สวยนะ ยินเจ้าแมวนักรบ
เป็นโลอะไรเนี่ย
ตัวนี้น่าจะเป็นโลนะ
เอาเพื่อน
3 ปอนด์ ดูดิ นี่เราช่างจากคิปเปอร์โบก้าเลยนะ เลยเลข2ไปแล้วนะ ไซส์สวยๆเลยนะ ใหญ่กว่าแขนเล็กอีกอะ อ้วนมาก ชุดลัคกี้แคทนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่งในชุดลัคกี้แคทก็คือแมวนักรบนะคะ โคตรเด็ด เด็ดทุกตัว ลัคกี้แคทตีแล้วกอ รอปลามากินแมว
แหวน
ไซส์ไม่วัดขยงมือเลยนะไซส์นะ ดูดิ ไม่อยากวัดแรงก็เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าลิฟต์คันเรามันดีเกิน ปากบนหลุดเลย อ๋อไม่ใช่ดิ หลุดหมดเลยปาก นี่วัดเบาๆนะเนี่ย แมวนักรบนะคะ จากชุดลัคกี้แคท เอ้ยแมวซามูไรนะคะ จากชุดลัคกี้แคท นี่ซามูไรเขาจะมีดาบอยู่ข้างๆตัวนะคะ พร้อมรบสุดๆ ลัคกี้แคทตีแล้วก็รอปลามากินแมว โอ้โห
อืม
ใส
ของขาย ใจดี
ลงคอไปเลย
เออ
โอ้โห
มองน้อยเดียวด้วย นี่ก็ตัวเล็ก
ลงคอไปเลย วัดแบบพอวัดปุ๊บแน่นเลยอะ
ดู
ไซส์ดีนะปลา300ยอดปีนี้ไซส์ดีนะดูดิ โอ้ยาวเลยศอกไปอีกอะ นี่ เรียกปลาโคตรดีเลยนะแมวนักรบแมวซามูไรนะ โคตรเด็ดเลยนะชุดลัคกี้แคทเนี่ย4ตัว160 บาท มีทั้งแคทบิดให้นะคะแล้วก็มีกบยางให้อีก2ตัวแล้วกบยางก็โคตรเด็ด แคทบิดก็โคตรเด็ด ลัคกี้แคท แมวซามูไร
เราทำใบหลิวเล็กๆไม่ได้เลย
มันไม่ได้ action ค่ะ
เล็กแต่ห่างยาวหน่อย เหมือนใบพัดเลย
ส่ง ลงคอ ปลาช่อนสีทอง <laughs> จริงๆสีเขาก็ตามน้ำนะคะ น้ำสีไหนตัวปลาก็เป็นสีนั้นนะคะ ลงคอไปเลย เจ้าแมวนักรบ
มันไหล
เอา หลุดในเรือพอดีโอ้ยกัดยังใหญ่เลยนะตัวเท่านี้ กัดยังใหญ่เลยตัวเท่านี้ ปากฉีกนะ ปากฉีกนะคะก็เลยหลุด แคทบิด ชุดลัคกี้แคทนี่คนเด็ดเด็ดทุกตัวนะไซส์นี้ก็ไม่รอดนะ ลัคกี้แคทตีแล้วก็ล้อปลาไม่กินแมว
เฮ้ย <laughs> เบาจริง
จริง
จริงอ่ะ อุ้ยเอานึกว่าหลุด
ของจริงของจริงเป็นไงล่ะเหยาะๆก็กิน
เอาจริง ตัวที่ฮุบเมื่อกี้
เทคนิคเทคนิคเทคนิคของจริง
จริง
ลัคกี้แคทแมวเหมียว แมวเหมียวเปรี้ยวซ่าสีเลมอน นี่ คันนะคะ มี400คันในโลก10 ปีอามันโดนะคะของมันต้องมี ลัคกี้แคทของมันต้องมีติดกล่อง นี่ร้อยไปเลย มันร้อยทะลุขอบปากนี้นะเห็นไหมเนี่ยกล้องซูมดู เห็นปะ ทะลุหมด ไซส์ใหญ่มากนะ ดูดิ เราได้ไซส์นี้เยอะเหมือนกันนะ กินอย่างเทพอะเมื่อกี้นะ <laughs> มันตามมานะคะมันตามมาแล้วมันยังไม่ไอ้นี่มันขึ้นตาก่อนเลยก็เลยเหยาะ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 กระโดดขึ้นมากัดเนี่ยเรียบร้อย ลัคกี้แคทตีแล้วกอรอปลามากินแมวชุดนี้มี4ตัว160 บาท ไปยัง
โอ้โหชัดเลย มันไล่กัดอะไรข้างล่างแล้ว
ใช่ น้ำเดือดไปแล้ว
น้ำเดือดไปขวาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ดูตัวบ้าง ดูแล้วโอ้โห เจ็บหลัง
ดูดลงไปเลย
เจ็บหลัง ไซโลครับ
ไซส์สวยๆ
ไซโล
อืม
คันวัดแน่นๆเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าเป็นคอกคือจะอยู่อีกตัวครับ
ไซส์สวยๆ กินแมวนักรบโอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก ไม่อ้วนเท่าไหร่นะแต่ยาว
แต่อ้วนแล้ว แต่โลกว่าแล้ว
นี่ก็น่าจะไซส์โลนะ
ได้อยู่
เทียบกับอะไรให้รู้ดิ ขวดน้ำก็ไม่มี เนี่ยเทียบกับแขนเล็กนี่แหละ อ่ะ ยาว
เป็นคอกเล็กด้วย น่าจะอยู่ตัว
แมวนักรบ โคตรเด็ด ทำไมมันกัดเหมือนใหญ่วะ
มันทุ่มเทสุดตัว
มันทุ่มเท <laughs> แต่บอกมันกัดใหญ่มันทุ่มเททุกตัว <laughs> เรียบร้อย
แต่ที่ ดูน้อยๆ
คล้องไปเลย
ตัวใหญ่
เจ้าแมวซามูไร โคตรเด็ด สภาพของ มือสังหารนะมันก็จะต้องเปื้อนเลือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โชคเลือด <laughs> โคตรมอมอะ มือสังหารหน้าโหด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปกันแต่เพียงเท่านี้นะคะก็คือได้ปลารวมๆกันทั้ง เล็กวันนี้ตัวเนี้ยเล็กใช้เหยื่อทั้งหมด4ตัวนะคะก็คือคลิปนี้มันจะเป็นคลิปรวมทั้งหมดของเหยื่อบลูสกายนะคะไม่ว่าจะเป็นคอปเตอร์นี่ คอปเตอร์ตัวนี้นะคะแล้วก็ ซามูไรแมวซามูไรในชุดลัคกี้แคทนะคะ แล้วก็แมวนักรบ แล้วก็ นี่เลย เจ้า แคทบิดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขายแยกมาด้วยนะคะทำเป็นชุดแยกมา1ซอง1เซตนะคะมี5ตัวพร้อมเบ็ด1ตัวราคา80 บาทนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแคทบิด action เราๆนะคะก็นี่เรามาดูปลากัน แน่นเหมือนเดิมจ้า ไซส์สวยๆเลยนะปลาปีนี้นะคะสำหรับที่300ยอดก็ใครที่อยากมามันแบบเล็กนะคะ เดี๋ยวเล็กจะทิ้งเบอร์ไต่ไว้คือไต่ตูนนะคะ ก็เดี๋ยวไต่คะฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
ครับ 0948429780 ครับผม
ชื่อเฟซอะไรคะ
แบ็คไลออนครับ
แบ็คไลออนภาษาไทยเนาะ
ครับ
ชื่อเฟซก็แบ็คไลออนภาษาไทยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองมาสอบถามไต่ตูนดูก่อนได้นะคะว่าช่วงนี้ปลาเป็นยังไงบ้างอากาศเป็นยังไงบ้างนะคะก็ลองสอบถามดูได้ใครอยากมามันแบบเล็กนะคะที่300ยอดโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กด้วยนะ Lucky Cat